และยังบอก วัตรปฏิบัติในอุปัชฌาย์คือลูกศิษย์ อุปัชฌาย์บวชพระให้แล้วนะลูกศิษย์เนี่ยที่เรียกว่าสัทธิวิหาริกมีสองคำเราให้แยกให้ออกสัทธิวิหาริกก็คือ อุปัชฌาย์บวชพระให้ใครคนนั้นก็เป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์แต่ถ้าอาจารย์สอนไม่ใช่เป็นคนบวชให้แต่เป็นคนสอนคนคนนั้นเรียกว่าเป็นอันเตวาสิกเป็นลูกศิษย์ ก็ วัตรปฏิบัติที่สัทธิวิหาริกพึงทำกับอุปัชฌาย์มียังไงบ้าง เราก็นึกว่าคงต้องอุปถากดูแลอุปัชฌาย์ใช่ไหมนั้นมีอยู่แล้วแต่มีที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะ สอนอย่างละเอียดต้องทำยังไงบ้างเนี่ยดูแลอุปัชฌาย์เสร็จแล้วยังมีว่า ถ้า อุปัชฌาย์อยู่วิหารใดวิหารนั้นสกปรกถ้าสามารถพึงชำระให้สะอาด แล้วต้องทำยังไงบ้างให้สะอาดก็สอนอย่างละเอียดอีกเนี่ยทุกอย่างเสร็จแล้วยังมีนะว่าถ้าอุปัชฌาย์เกิดอยู่ๆเกิดไม่อยากบวชต่อแล้ว เกิดความไม่ยินดี อยากสึก สัทธิวิหาริกพึงช่วยระงับ หรือถ้าตัวเองไม่ไหวพึงบอกภิกษุอื่นให้ช่วยระงับ หรือพึงแสดงธรรมกถากับอุปัชฌาย์ให้อุปัชฌาย์อย่าสึกอย่าสึก นี่ลูกศิษย์เนี่ย <laughs> ต้องมีหน้าที่รักษาศรัทธาอุปัชฌาย์ด้วยนะ ก็คือว่านี่คือเป็นสิ่งที่พระองค์สอนไว้เลยนะว่าต้องดูแลกันน่ะแม้อุปัชฌาย์ผู้บวชให้แต่เกิดบางทีอุปัชฌาย์เกิด ใจตกขึ้นมาเนี่ยสัทธิวิหาริกจึงต้องช่วยประคับประคองอุปัชฌาย์ไม่ไหวต้องหาคนอื่นมาช่วย ขนาดนั้นน่ะ ถ้าอุปัชฌาย์เกิดความเห็นผิดเกิดมิจฉาทิฏฐินะ สัทธิวิหาริกพึง หาทางให้อุปัชฌาย์สละความเห็นผิดเสีย หรือพึงบอกภิกษุอื่นให้ช่วยทำให้อุปัชฌาย์สละความเห็นผิดหรือพึงแสดงธรรมกถาแก่อุปัชฌาย์ถ้าอุปัชฌาย์ต้องอาบัติหนักควรแก่ปริวาสสัทธิวิหาริกพึงทำการขวนขวายว่าด้วยอุบายอย่างไรหนอสงฆ์พึงให้ปริวาสกับอุปัชฌาย์คือหาทางช่วยอุปัชฌาย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าอุปัชฌาย์จะเกิดปัญหาอะไรอยากสึกมั่งเกิดความเห็นผิดมั่งอาบัติสังฆาทิเสสมั่งก็หาทางช่วยทุกอย่าง แล้วถ้าหากว่าสัทธิวิหาริกมีปัญหาอะไรอุปัชฌาย์ควรต้องทำยังไงก็เช่นเดียวกันดูแลทุกอย่างเหมือนกัน สัทธิวิหาริกป่วยนะให้ดูแลจนตลอดชีวิตเลย ไม่ทอดทิ้ง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้สั่งไว้ ถ้าอุปัชฌาย์มีบาตรสัทธิวิหาริกไม่มีบาตรอุปัชฌาย์พึงถวายบาตรให้แก่สัทธิวิหาริก คืออยู่ด้วยกันแบบอะไรล่ะ เกื้อกูลกันจริงๆสัทธิวิหาริกก็ดูแลอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ก็ดูแลสัทธิวิหาริกถ้าอุปัชฌาย์มีจีวรสัทธิวิหาริกไม่มีจีวรอุปัชฌาย์พึงถวายจีวรแก่สัทธิวิหาริก หรือพึงทำการขวนขวายว่าด้วยอุบายอย่างไรหนอจีวรพึงเกิดขึ้นแก่สัทธิวิหาริกเกิดตัวเองก็มีแค่3ผืน ของลูกศิษย์สัทธิวิหาริกเนี่ยจีวรเสียไปผืนนึงขาดไปมั่งหรือว่าหายไปมั่งโจรลักไปมั่งเนี่ยตัวเองก็จะแบ่งมันก็ไม่ครบก็ต้องหาอุบายหาวิธีการได้มีใครที่พอจะปันให้ได้ไหมไปขอร้องเพื่อนหรือว่าไปบอกโยมที่ภาวนาไว้ช่วยหน่อยนี้เป็นต้นเนี่ยคือดูแลทุกอย่างเลยเอาใจใส่ ทั้งข้าวของเครื่องใช้อัฐบริขาร ข้าวต้มอะไรต่างๆนานาเนี่ย หรือว่า ดูเรื่อง ถ้าสัทธิวิหาริกเนี่ย ป่วยวิหารสกปรกอุปัชฌาย์ทำความสะอาดให้อีกนะ เนี่ยถ้าสัทธิวิหาริกเป็นไข้อุปัชฌาย์พึงพยาบาลจนตลอดชีวิต หรือพึงรอจนกว่าสัทธิวิหาริกนั้นจะหาย นี่ขนาดนี้ แล้วก็ในกรณีเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ควรปฏิบัติกับอาจารย์ยังไงแล้วอาจารย์ควรจะดูแลลูกศิษย์ที่เป็นอันเตวาสิกยังไงเนี่ยสอนทุกอย่าง หลวงพี่พูดตรงนี้ค่อนข้างยาวเพื่อเราเห็นภาพ คือถ้าพูดคำสองคำทีเราก็ผ่านไปเฉยๆเนี่ยให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเปิดประตูให้กว้างที่สุดเวลคัมทุกคนเข้ามา คุณสมบัติแค่13ข้อซึ่งมันง่ายมากเลยแค่ไม่มีโรคเป็นผู้ชายเป็นคน อายุครบ20พ่อแม่อนุญาตมีบาตรจีวร ไม่เป็นหนี้ใครไม่เป็นข้าราชการที่ไม่ได้รับอนุญาตมาเลยมาบวชเลยไม่เป็นทาสใครมาเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันแทบจะง่ายมากเนี่ย แต่ว่ามาแล้วเป็นไงสอนอย่างละเอียดเอาใจใส่ จึงสามารถรักษา คณะสงฆ์ภาพลักษณ์ให้งดงามได้เป็นที่ตั้งศรัทธาของมหาชนได้ มีพระทำผิดก็เป็นแค่บางรูปแต่ภาพรวมคณะสงฆ์นี่โอเคพระราชาพราหมณ์ก็ยังให้ความเคารพเกรงใจคณะสงฆ์ได้ และทำให้คณะสงฆ์โตเร็วถ้าบีบประตูให้แคบๆเข้ายากๆนะก็จะมีคนมาบวชน้อย แล้วยิ่งถ้ามาบวชแล้วไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ไม่อบรมเป็นไงเละ คัดคุณภาพเข้ามาแต่ไม่อบรมเละ สู้เปิดให้กว้างๆรับเข้ามาแต่สอนอบรมอย่างเอาใจใส่ อย่างนี้จะโตเร็วแล้วมีคุณภาพ นี่คือวิธีการที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใช้ทำให้คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว